ครับ สวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางหวยลาวครับของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนสองครับปีหกหกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับฝากกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจครับช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันดูก่อนนะครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเข้าดูก็ขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมกับที่ผ่านมาท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์มาสอบถามครับสนใจแอดจะทำลงในกลุ่มครับ เข้ามาแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะครับผมในกลุ่มแตกแทบทุกวันนะครับผม เข้ามาแล้วเข้ามาสอบถามก็ดูก่อนนะครับผม ชุดเด่นชุดรองชุดสองตัวนะครับแอดก็จับคู่ในตารางนะครับผม ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยกับสูตรกำลังวันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้แอดด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม ชุดสองตัวสามตัวครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่ดูเอานะครับผม แอดให้เป็นแนวทางครับผม ฝาก ช่องทางติดต่อกันตรงนี้นะครับช่องทางติดต่อนะครับ เข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับเข้ามาสอบถามกันดูก่อน แอดให้เป็นแนวทางนะครับ แอดให้เป็นแนวทางครับผม ชุดเด่นชุดรองครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ครับชุดสองตัวสามตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับผม ก็ลองจับคู่ดูเอานะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมหากท่านไม่ชอบชุดแอดจัดให้นะครับ สามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกระสุกำลังวันนะครับแนวทางเวลาของศุกร์ที่สี่เดือนสองครับปีหกครับผมช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มไลน์มาสอบถามกันดูก่อนนะครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะผมไม่มีอะไรมากมายฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามแอดครับผมฝากเป็นกำลังใจครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมครับก่อนจากวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ